บทที่ห้าสิบสอง พระฉฬะภิญญา พระบัวเหียวไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่นายสมชายเล่า แต่คนเล่าอยากให้ท่านเชื่อ จึงต้องนิมนต์ให้ไปพิสูจน์ บังเอิญภิกษุเชื้อสายยวนมีข้อข้องใจสงสัยที่จะเรียนถามท่านพระครูอยู่แล้ว จึงตกลงปรงใจที่จะไปพบพระอุปัชฌายาจารย์ของท่าน เฝ้ากุฏิไว้นะ อย่าเพิ่งหลับล่ะ ท่านสั่งนายสมชาย แล้วออกเดินพลางกำหนดขวาซ้ายขวาซ้ายไปยังกุฏิท่านเจ้าอาวาส ครั้นถึงก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า คล้ายกลิ่นสุนัขที่ตายมาหลายวัน ท่านคิดว่าคงเป็นอุปาทานมากกว่า จึงกำหนดได้กลิ่นหนอ ทว่าความรุนแรงของมันก็มิได้ลดลง จึงคิดจะเดินกลับ โชคดีที่ท่านพระครูยังไม่เห็น เพราะภิกษุหนุ่มเดินมาเข้าทางด้านหลังของกุฏิ บัวเหียว จะกลับไปทำไมล่ะ เข้ามาก่อน เสียงพระอุปัชฌาย์เรียกออกมาจากข้างใน พระบัวเหียวเลิกสงสัยมานานแล้ว ว่าเหตุใดท่านพระครูจึงรู้ว่าท่านกำลังเดินมา ในความคิดของภิกษุหนุ่ม พระอุปัชฌาย์ของท่านเป็นพระฉฬะภิญญา ผู้บวชใหม่จึงจำต้องเดินเข้าไปกราบท่านสามครั้ง แล้วถอยห่างออกมานั่งติดกับประตูด้านหน้า กระนั้นก็มีความรู้สึกอยากอาเจียนเป็นกำลัง ทำไมไปนั่งเสียไกลเชียว ขยับเข้ามานั่งใกล้ๆสิ ท่านเจ้าของกุฏิออกคำสั่ง เป็นคำสั่งที่พระบัวเหียวจำใจต้องปฏิบัติตาม อย่างยากเย็นยิ่ง ท่านคงเหม็นผมนะครับหลวงพ่อ ผมเองก็ยังแทบจะทนกับกลิ่นของตัวเองไม่ไหว อาจารย์ชิดพูดอย่างเกรงใจ รู้สึกสงสารจมูกของพระคุณเจ้าสองรูปนี้ยิ่งนัก และเพราะเหตุผลอย่างเดียวกันนี้ ที่เขาต้องหนีลูกหนีเมียสมสารมาหาท่านพระครู ขอมาตายใกล้ๆพระ จะได้ไม่ตกนรก บัวเหียว สมมุตินี่เป็นสนามสอบ เธอลงมือทำข้อสอบได้แล้ว จะตกหรือจะผ่าน ประเดี๋ยวก็ได้รู้ อาจารย์ชิดไม่เข้าใจในสิ่งที่ท่านพระครูพูด ซึ่งย่อมเป็นธรรมดาของผู้ที่ยังไม่เคยปฏิบัติกรรมฐาน ส่วนพระบัวเหียวนั้นเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ท่านเริ่มกำหนดได้กลิ่นหนอ ด้วยสติอันไม่ถึงกับว่องไว หากก็ไม่จัดว่าช้า เวลาผ่านไปประมาณสองนาที ก็อดครวญกับพระอุปัชฌาย์ว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง งวดนี้กระผมขออนุญาตสอบตกนะขอรับ ยังเตรียมไม่พร้อมจะกลับไปตั้งหลักก่อนแล้วค่อยกลับมาแก้ตัวใหม่ขอรับ แล้วถ้างวดหน้าตกอีกล่ะ พระอุปัชฌาย์ย้อนถาม ก็ขอไปแก้ตัวงวดโน้นขอรับ ผู้บวชได้สี่เดือนเศษตอบ ขณะพูดมีความรู้สึกว่ากลิ่นเน่าโชยเข้ามาในปาก จึงเกิดอาการสะอิดสะเอียนจนมิอาจทนนั่งอยู่ได้ แล้วถ้าฉันไม่อนุญาตล่ะ ภิกษุหนุ่มไม่ทันได้ตอบเพราะรีบลุกออกไปอาเจียนที่กอต้นเข็ม เสร็จแล้วจึงกลับมานั่งน้ำหูน้ำตาไหลเพราะความคลื่นเหียน เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงให้สงสารลูกศิษย์นัก จึงกล่าวอนุญาตว่า เอาเถอะจะกลับมาสอบคราวหน้าก็ได้แล้วช่วยกลับไปบอกสมชายด้วยว่า พรุ่งนี้เช้าให้ไปหาต้นลูกใต้ใบกับต้นไมยราบมาให้ฉันสักหอบย่อมๆจะเอามาปรุงยาให้โยมเขา ท่านหมายถึงอาจารย์ชิด ครับ ผมกราบลาละครับ ภิกษุหนุ่มกราบพระอุปัชฌาย์สามครั้งแล้วลุกออกมา แวะอาเจียนที่กอต้นเข็มอีกครั้งจึงเดินกลับกุฏิของท่าน ความรู้สึกผะอืดผะอมทำให้ลืมกำหนดขวาซ้าย มานึกได้ก็ต่อเมื่อถึงที่พักแล้ว ผลแห่งการพิสูจน์เป็นยังไงครับหลวงพี่ นายสมชายถาม จะเป็นยังไง แต่เอาเถอะอาตมาจะไม่บอกคุณหรอก บอกเถอะครับผมอยากรู้ แต่อาตมาไม่อยากบอก บอกเถอะครับเพราะผมอยากรู้จริงๆและความอยากรู้ของผมนั้นมีมากกว่าความไม่อยากบอกของหลวงพี่เสียอีก ฉะนั้นหลวงพี่จะต้องบอก ลูกศิษย์วัดอ้างเหตุผลที่เข้าข้างตัวเอง คุณเอาอะไรมาวัด ไม่ต้องวัดหรอกครับหลวงพี่ของมันเห็นกันเจ๋งๆอยู่แล้วจะต้องไปวัดเวิร์ดทำไม พระบัวเหี่ยวคร้านที่จะเถียงจึงบอกเสียงอ่อยๆว่า อาตมาสอบตกยังไม่เป็นท่าเลย สอบอะไรครับสอบบรรจุหรือว่าสอบเลื่อนตำแหน่ง ชายหนุ่มถามงงๆ ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง คือพออาตมาไปถึงหลวงพ่อท่านก็ให้สอบ แล้วอาตมาก็ตก เอแต่หลวงพ่อท่านฝากสั่งมาหาคุณแน่ ท่านเปลี่ยนเรื่องด้วยไม่ต้องการให้ฝ่ายนั้นรับรู้ความพ่ายแพ้ที่ท่านได้รับมาหยกหยก ท่านสั่งถึงผมว่ายังไงครับ ท่านว่าพรุ่งนี้เช้าให้คุณไปหาต้นลูกใต้ใบกับต้นไมยราบมาสักหอบย่อมๆท่านจะเอาไปปรุงยาให้โยมเขา คนรับฝากคำสั่งถ่ายทอดความได้ทุกถ้อยคำ โยมไหนครับ เขาคิดว่าคงจะเป็นบุรุษคอเน่าคนนั้น เอ๊ะอันนี้อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะหลวงพ่อท่านไม่ได้บอก คนฉลาดแต่ไม่เฉลียวตอบไม่เต็มเสียง งั้นพรุ่งนี้หลวงพี่ช่วยเตือนผมอีกทีแล้วกัน เอาละทีนี้กรุณาเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าหลวงพี่ไปสอบอะไรมาที่พูดค้างไว้เมื่อกี้น่ะ คนเป็นคฤหัสถ์วกกลับมาเรื่องเดิม แหมอาตมานึกว่าคุณลืมไปแล้วหลงดีใจว่าจะได้ไม่ต้องเล่า ภิกษุหนุ่มรู้สึกผิดหวัง ผมไม่ลืมหรอกครับหลวงพี่แล้วผมก็รู้ด้วยว่าหลวงพี่อยากให้ผมลืมไอ้ผมมันก็คนหัวรั้นเสียด้วย คือถ้าใครอยากให้ผมลืมผมมักจะจำระวังเถอะคนที่หัวรั้นน่ะต่อไปจะหัวล้าน นายสมชายสะดุ้งเพราะครั้งหนึ่งท่านพระครูก็เคยพูดเรื่องผมบนศีรษะของเขา ว่าในอนาคตมันจะลดปริมาณลง เมื่อมาถูกพระบัวเหียวสะกิดอีก จึงถึงกับใจฝ่อ ก็ผู้ชายคนไหนบ้างอยากจะหัวล้าน ถึงผู้หญิงก็เถอะ แหมหลวงพี่พูดอะไรอย่างนั้น เล่นเอาผมใจคอไม่ดี เขาต่อว่าภิกษุหนุ่ม ทำไม กลัวหรือ ก็กลัวสิครับเกิดเป็นตามปากหลวงพี่ผมกลุ้มตายแน่ๆอย่ากลัวเลยคุณถ้าคุณมีกรรมจะต้องเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นเข้าจนได้ ไม่ว่าอาตมาจะพูดหรือไม่พูดก็ตาม จริงไหม คงจริงมั้งครับแต่ถ้าผมจะต้องเป็นอย่างนั้นก็ขอภาวนาให้เป็นหลังแต่งงานเถอะ ขืนเป็นก่อนแต่งงานผู้หญิงก็คงไม่ยอมแต่งกับผมแน่ หากเป็นเมื่อก่อน ใจของพระบัวเหียวจะต้องซัดสายทุกครั้ง เมื่อได้ยินคนพูดเรื่องแต่งงาน แล้วก็คิดอยากสึกออกไปมีคู่ครองเฉกเช่นคนอื่นๆบ้าง แต่หลังจากที่ท่านได้ปฏิบัติกรรมฐานอย่างเคร่งครัด จนสามารถแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปยังโยมมารดา ถึงกับทำให้ท่านได้รับรางวัลเป็นอาหารทิพย์จากเทวดาปรากฏการณ์สองอย่างนี้ทำให้ท่านตั้งปณิธานว่า จะไม่สึกออกไปเป็นผู้ครองเรือนอย่างเด็ดขาด นับแต่บัดนั้นท่านก็ไม่ได้หวั่นไหวยามได้ยินได้ฟังเรื่องเช่นว่านี้ ทั้งความคิดที่จะสึกก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีก ถ้าเขาไม่ยอมแต่งก็ดีนะสิ จะได้รู้ว่าเขารักเราที่รูปร่างหน้าตา อาตมาเคยได้ยินหลวงพ่อท่านสอนญาติโยมว่า คนที่รักกันด้วยรูปโฉมโนมพรรณหรือทรัพย์สมบัตินั้นไม่ใช่รักแท้ ต้องรักด้วยอะไรล่ะครับจึงจะเรียกว่ารักแท้ ศิษย์วัดแกล้งถามเพื่อลองภูมิหลวงพี่ หลวงพ่อท่านว่าต้องรักด้วยใจด้วยคุณความดีรักอย่างนี้ถึงจะยั่งยืนอย่างแรกไม่ยั่งยืนเพราะพอหมดเงินหมดสวยรักก็จืดจางร้างรา ผู้บวชใหม่พูดตามที่ได้ยินได้ฟังมาจากพระอุปัชฌาย์ ทำไมต้องเป็นหลวงพ่อท่านว่าด้วยล่ะครับเป็นหลวงพี่ว่าไม่ได้หรือไง นายสมชายทักท้วง อาตมายังไม่เคยมีประสบการณ์ภิกษุหนุ่มให้เหตุผล ก็เมื่อไรจะมีล่ะครับเมื่อไร อาตมาไม่พึงปรารถนาจริงอยู่เมื่อก่อนอาตมาก็เคยคิดแต่เดี๋ยวนี้เลิกคิดแล้ว พอปฏิบัติกรรมฐานมากๆจิตมันก็ไม่ยอมรับสิ่งนี้ไปโดยปริยาย ไม่ต้องมีการฝืนใจด้วย มันก็แปลกดีนะคุณน่าจะลองบ้าง อย่าให้ผมลองเลยครับหลวงพี่ผมยังไม่อยากจะเป็นพระอรหันต์ยังรักที่จะเป็นปุถุชนคนเดินดินอย่างนี้แหละ นายสมชายรีบปฏิเสธ คุณคิดว่าการเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นกันได้ง่ายๆงั้นหรือ พระบัวเหียวย้อน ง่ายหรือยากผมก็ไม่อยากเป็นหรอกครับ แต่ถึงอยากก็ใช่ว่าจะได้เป็นดังที่อยาก หลวงพ่อท่านบอกว่าการเป็นพระอรหันต์ต้องปฏิบัติข้ามภพข้ามชาติแล้วก็ต้องทำด้วยตนเองทำแทนกันไม่ได้ซื้อเอาก็ไม่ได้เพราะไม่ใช่บัตรผู้แทน แหมหลวงพี่อ้างหลวงพ่ออีกแล้วเมื่อไหร่จะเลิกอ้างแบบนี้เสียทีคนเราควรจะมีความคิดที่เป็นของตัวเองมั่ง นายสมชายว่า มันก็มีบ้างเหมือนกันแหละความคิดที่เป็นของตัวเองน่ะแต่มันออกจะเปิ่นๆไม่ฉลาดเฉลียวนักพูดออกมาทีไรเป็นถูกคนเขาหัวเราะเยาะทุกทีก็เลยต้องอ้างหลวงพ่อ จะผิดจะถูกยังไงก็ให้ไปถามหลวงพ่อเอาเอง แต่ก็แปลกนะคุณพออาตมาอ้างหลวงพ่อก็ไม่เห็นใครหัวเราะเยาะเลย จึงต้องอ้างบ่อยๆจนชิน พระบัวเหียวอธิบายถึงสาเหตุที่ต้องอ้างคำพูดของอาจารย์ เอาเถอะครับเรายุติเรื่องนี้กันดีกว่าหลวงพี่ตอบผมได้แล้วว่าไปสอบอะไรมา นายสมชายทวงคำตอบ พระบัวเหียวเห็นว่าไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้จึงจำใจเล่าให้ชายหนุ่มฟัง พร้อมทั้งลงความเห็นว่า ไม่น่าเป็นไปได้ที่คนเป็นๆจะเหม็นราวกับซากศพ นี่ถ้าอาตมาไม่ได้เห็นมากับตาตัวเองเป็นไม่เชื่อเด็ดขาด ไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่านทนได้ยังไงนะ ผมละสงสารท่านจังเลยที่ต้องสงเคราะห์คนทุกประเภทโดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นใครมีชีวิตลำบากลำบนเหมือนท่าน ในโลกนี้จะมีอีกสักกี่คนที่เป็นอย่างท่านหรือหลวงพี่ว่ายังไง อาตมาว่าไม่มีอีกแล้วคนที่ประเสริฐอย่างหลวงพ่อหาไม่ได้อีกแล้วไม่ว่าจะในโลกนี้หรือโลกไหนๆพระโบเฮียวพูดจากใจจริง นั่นสิครับแล้วผมก็เสียดายใจแทบขาดที่ท่านจะต้องจากพวกเราไปในอีกสี่ปีข้างหน้า หลวงพี่ทราบเรื่องที่ท่านจะต้องได้รับอุบัติเหตุรถคว่ำแล้วใช่ไหมครับรู้แล้วแต่มันยังไงยังไงอยู่นะอาตมาค่อนข้างมั่นใจว่าท่านจะไม่มรณภาพในลักษณะเช่นนั้นบุญบารมีที่ท่านสะสมไว้จะช่วยท่านได้อาตมาแน่ใจเช่นนั้น หมายความว่าหลวงพี่ไม่เชื่อที่หลวงพ่อบอกหรือครับ แสดงว่าหลวงพี่ไม่เชื่อว่าท่านได้อภิญญาจริงอย่างนั้นหรือครับเชื่อสิอาตมาเชื่อว่าท่านได้อภิญญาหกด้วยนะ ท่านเป็นพระอรหันต์ประเภทฉฬภิญญา อาตมาเชื่ออย่างนี้ หลวงพี่อย่าไปพูดอย่างนี้ต่อหน้าท่านนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนเคยมีคนคิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ท่านบอกว่าอย่าคิดอย่างนั้นท่านเป็นพระอรเหต่างหากเพราะใครมีทุกข์ท่านก็จะเหไปช่วยเขา คนอื่นจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่สำหรับอาตมาท่านเป็นพระอรหันต์ที่ได้อภิญญาครบทั้งหก ท่านเป็นพระฉฬภิญญา ภิกษุหนุ่มย้ำ เอาเถอะครับหลวงพี่อยากจะคิดอย่างนั้นก็ตามใจแต่อย่าได้ไปพูดเรื่องนี้ให้ท่านฟังเชียวถูกดุแน่ๆนี่กี่ทุ่มกี่ยามแล้วล่ะผมชักง่วงแล้วนอนกันเถอะครับ เชิญคุณนอนก่อนเถอะอาตมาจะปฏิบัติกรรมฐานเพื่อแผ่เมตตาไปให้หลวงพ่อท่าน บางทีอาจช่วยท่านได้นะ หรือคุณว่ายังไง อาจเป็นได้ก็หนูยังช่วยราชสีห์ได้นี่ครับหลวงพี่ตัวใหญ่กว่าหนูตั้งแยะ นายสมชายว่าจากนั้นก็ล้มตัวลงนอนไม่ช้าก็ส่งเสียงกรนเบาๆแสดงว่าหลับสนิท พระบัวเหียวนั่งสมาธิกำหนดพองหนอและยุบหนอเป็นเวลาสองชั่วโมง ถอดจิตออกจากสมาธิแล้วแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านพระครู จากนั้นจึงจำวัด พระบัวเหียวกลับออกไปแล้วท่านพระครูจึงพูดกับอาจารย์ชิดว่า ยังไม่ทันไรสอบตกเสียละ โยมอย่าไปถือสาท่านเลยนะท่านเพิ่งบวชยังไม่ทันครบพรรษาเลย อาจารย์ชิดพอจะเข้าใจความหมายที่ท่านพูดจึงตอบว่า ผมไม่คิดอย่างนั้นหรอกครับเพราะถ้าเป็นผมก็ทนไม่ได้เช่นกันและผมก็เกรงใจหลวงพ่อมากที่ต้องมาทนกับกลิ่นเหม็นเน่าราวกับซากศพอย่างนี้ ผมคงบาปมากใช่ไหมครับถึงได้เน่าทั้งที่ยังไม่ตาย อย่าเพิ่งไปคิดอะไรแล้วก็ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจอาตมาแต่ประการใด ไหนลองตอบอาตมามาสิว่าโยมอยากหายหรือเปล่า ผมยังมีโอกาสที่จะหายได้หรือครับ คงเป็นไปไม่ได้หลวงพ่ออย่าปลอบใจผมเลยครับ ที่ผมดั้นด้นมาก็ไม่ได้หวังว่าจะหายเพียงแต่จะขอมาตายใกล้ๆหลวงพ่อเท่านั้น อาจารย์วัยหกสิบพูดอย่างปลงตก แต่อาตมาดูแล้วว่ามีทางเป็นไปได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอให้เชื่ออาตมาแล้วทำตามที่บอกก็แล้วกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมจะขอบวชตลอดชีวิตเลยครับ ขออุทิศชีวิตเพื่อพระศาสนา ชีวิตการครองเรือนของผมสิ้นสุดลงเพราะโรคร้าย การได้ชีวิตใหม่ผมถือว่าเป็นเพราะอำนาจบุญกุศล ผมจึงขอต่อบุญด้วยการบวชตลอดชีวิต อย่าคิดไกลถึงขนาดนั้นเลยโยมอนาคตเป็นของไม่แน่ถ้าโยมคิดว่าจะบวชก็ขอให้อธิษฐานไว้แค่พรรษาเดียวก็พอ ถ้าไปบอกว่าจะบวชตลอดชีวิตแล้วเกิดทำตามที่พูดไม่ได้ ก็จะเสียสัจจะ เรื่องสัจจะนี่สำคัญมากนะโยม ลูกศิษย์อาตมาคนหนึ่งชื่อนายอู่กำลังจะจมน้ำตายเพราะอุบัติเหตุเรือพลิกคว่ำ ก็อธิษฐานว่าหากรอดชีวิตจะบวชหนึ่งพรรษา เสร็จแล้วก็ไม่ทำตามที่พูด แกบนไว้ตั้งแต่ลูกสาวยังอยู่ในท้องจนลูกสาวแต่งงานก็ยังไม่ยอมบวช อาตมาเตือนก็ผัดเมื่อนั่นเมื่อนี่อยู่เรื่อย ในที่สุดก็เลยลดความคอหักตาย นี่แหละผลของการเสียสัจจะ ในกรณีของโยมก็เหมือนกันขอให้ตั้งใจไว้ว่าจะบวชอย่างน้อยหนึ่งพรรษา หลังจากนั้นจะสึกหรือไม่สึกก็ไม่ถือว่าเสียสัจจะ เข้าใจหรือยัง ครับผมจะอธิษฐานไว้หนึ่งพรรษาก่อนหลังจากนั้นก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆโดยไม่สึก ตามใจโยมก็แล้วกันแต่อาตมาดูแล้วโยมจะต้องสึกออกไปดูแลกิจการร้านค้า บวชตลอดชีวิตไม่ได้แน่ ท่านพระครูพูด กฎแห่งกรรมของอาจารย์ชิดบอกท่านว่าภรรยาเขาจะตายด้วยโรคมะเร็งในอีกสามปีข้างหน้า ท่านยังไม่บอกเขาตอนนี้แต่จะบอกต่อเมื่อเขาหายป่วยแล้ว ภรรยาผมเขาดูแลได้ครับหลวงพ่อเขาเก่งเรื่องค้าขายแล้วก็แข็งแรงไม่เคยเจ็บป่วยเขาคงทำบุญมาดี อย่างน้อยก็ดีกว่าผมแหละครับ แต่คนที่ทำบุญมาดีพอมาชาตินี้ไม่ต่อบุญ น้ำมันก็หมดได้เหมือนกันนะโยม ท่านพระครูแย้งเสียงเรียบเพราะรู้ว่าอีกสามปีภรรยาอาจารย์ชิดจะน้ำมันหมด ชนิดที่ไม่มีผู้ใดจะช่วยได้ บุญกุศลก็มีวันหมดได้หรือครับหลวงพ่อ คนเป็นโรคมะเร็งถาม ได้สิโยมก็เหมือนน้ำมันรถนั่นแหละ หมดเมื่อไรก็วิ่งต่อไปไม่ได้ ถึงต้องเติมน้ำมันไงล่ะ ท่านเจ้าของกุฏิอธิบายเชิงเปรียบเทียบให้คนเป็นอาจารย์ฟัง ถ้าอย่างนั้นบาปก็หมดได้ใช่ไหมครับ อาจารย์ชิดถาม การได้สนทนากับท่านพระครูทำให้เขารู้สึกเพลิดเพลินจนลืมความเจ็บปวดได้ชั่วครั้งคราว แท้ที่จริงพลังเมตตาที่ท่านแผ่มาให้นั่นดอกที่ช่วยบรรเทาเบาคลายความทุกข์ให้เขา ได้ถ้าหากมีการชดใช้ สมมุติว่าโยมไปขอยืมเงินเข้ามาแล้วก็ไม่ใช้คืนเขา โยมก็ได้ชื่อว่าเป็นหนี้เขาอยู่ ต่อเมื่อใช้คืนเขาเมื่อใดก็เป็นอันว่าหมดหนี้ พูดถึงเรื่องหนี้อาตมานึกถึงเรื่องของตัวเองได้ โยมอยากฟังหรือเปล่าถ้าไม่อยากอาตมาจะได้ไม่เล่า อยากครับ หลวงพ่อกรุณาเล่าเถิดครับผมรู้สึกสบายขึ้นเมื่อได้คุยกับหลวงพ่อ อาการเจ็บปวดดูเหมือนลดน้อยลงไปจนเกือบจะเหมือนคนปกติ หลวงพ่อกรุณาเล่าเถิดครับ แล้วห้ามเอาไปเล่าต่อนะเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นและจบลงเป็นอดีตไปแล้ว ครับผมจะไม่เล่าให้ใครฟังหากไม่เผลอ ตกลงถ้าเล่าตอนเผลออาตมาไม่ว่าแต่ถ้าไม่เผลอห้ามเล่านะ ครับ บุรุษวัยหกสิบรับคำ ท่านพระครูจึงเล่าว่า สมัยที่อาตมาบวชใหม่ๆอาตมาคุ้นเคยกับเจ๊คนหนึ่งแกชื่อเจ๊ลัง วันหนึ่งแกก็มาหาอาตมาบอกว่าหลวงพ่อขอยืมเงินฉันสักห้าพันได้ไหมฉันจะเอาไปให้เฮียเขาซ่อมรถรถมันเสีย เจ๊ลังแกมากับสามีจะชื่ออะไรอาตมาก็จำไม่ได้เสียแล้ว ตอนนั้นอาตมาเงินเยอะเพราะยายทิ้งสมบัติไว้ให้ ทั้งเงินทั้งทอง ทองนั่นก็ดูเหมือนจะสักสี่สิบบาทเห็นจะได้ เป็นทองรูปพรรณมีทั้งเข็มขัดสร้อยข้อมือแล้วก็สร้อยสังวาลที่คนสมัยก่อนเขาใส่กัน อ้อแล้วก็มีร่างแหทองคำอันใหญ่อีกอันหนึ่ง อะไรครับ หลวงพ่อร่างแหทองคำ อาจารย์คิดถาม ก็ลักษณะเหมือนกับแหที่เขาให้เด็กผู้หญิงใส่น่ะ สมัยนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว เพราะเขาใส่กางเกงแทน อ๋อตาปิ้งใช่ไหมครับ คงงั้นมั้งอาตมาเองก็ไม่เคยใส่กับเขาเพราะเป็นเด็กผู้ชาย ท่านพระครูพูดติดตลก ผมก็เคยซื้อให้ลูกสาวใส่ครับสมัยที่แกเด็กๆเดี๋ยวนี้แม่เขายังเก็บไว้บอกเอาไว้ให้รุ่นหลานดู นั่นแหละทีนี้เจ๊ลังแกก็มาขอยืมเงินห้าพันแกกำลังท้องแก่ด้วยตอนที่มาน่ะ ท้องลูกคนแรก แล้วหลวงพ่อให้หรือเปล่าครับ ให้สิแต่บังเอิญตอนที่แกมาขอยืมอาตมาเพิ่งทำบุญสร้างโบสถ์ไปหลังหนึ่ง เงินหมดพอดีก็เลยไปขอยืมคนที่ตลาดปากบางให้ไปก่อนพอมีเงินจึงค่อยเอาไปใช้เขา แต่ก็นึกสังหรณ์ใจว่าคงจะไม่ได้คืน แล้วก็ไม่ได้คืนจริงๆอาตมาจดบันทึกไว้นะ พอแกกับสามีกลับอาตมาก็ขึ้นไปจดบันทึกว่า วันที่สิบเก้ามีนาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เวลา สิบสี่นาฬิกาเจ๊ลังที่อยู่นครนายกมายืมเงินไป ห้าพัน บาท รู้สึกสังหรณ์ใจว่าจะไม่ได้คืน แล้วหลวงพ่อได้คืนหรือเปล่าครับ ไม่ได้จนบัดนี้อาตมาก็ไม่กล้าทวงแกเพราะทวงหนี้ใครไม่เป็น ก็ไม่รู้ว่าทำไมแกถึงลืมได้ แกมาที่นี่หลายครั้งแต่ไม่เคยพูดเรื่องเงินเลย ฉะนั้นจะว่าแกตั้งใจโกงก็ไม่ได้เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นจริงแกก็ต้องหลบหน้าหลบตาไม่มาให้เห็นหน้า จริงไหม จริงครับ เอาอย่างนี้ไหมครับหลวงพ่อถ้าวันหลังแกมาที่นี่อีกหลวงพ่อกรุณาบอกผมผมจะพูดให้เองดีไหมครับ อาจารย์ชิดขันอาสา ไม่ต้องหรอกโยมมันจบสิ้นกันไปแล้วฟังก่อนอาตมายังเล่าไม่จบ คือเมื่อปีที่แล้วนี่เองแกก็มานิมนต์ไปงานแต่งงานลูกสาว ก็คนที่อยู่ในท้องตอนที่แกมาขอยืมเงินอาตมานั่นแหละ ก่อนไปอาตมาก็อธิษฐาน เจ้าประคุณขอให้ข้าพเจ้าได้เงินห้าพันคืนเถอะ ขอให้เจ๊ล้างแกนึกได้เถอะ แล้วก็ไปนครนายก แกส่งรถมารับเพราะตอนนั้นอาตมายังไม่มีรถใช้ ลูกสาวแกแต่งงานวันที่สิบเก้ามีนาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นเวลายี่สิบสี่ปีเต็มที่แกยืมเงินอาตมาไป พอไปถึงก็ทำพิธีจากนั้นก็ฉันเช้า ฉันเช้าเสร็จอาตมาก็ลากลับ แกก็ไม่พูดเรื่องเงินอีกอาตมารู้สึกผิดหวัง ก็เลยมานั่งกรรมฐานตรวจสอบดู ถึงได้รู้ว่าที่เขาลืมเพราะเราเคยเป็นหนี้เขาไว้ตั้งแต่ชาติก่อนโน้น ชาติที่แล้วนี่หรือครับ ไม่ใช่ก่อนชาติที่แล้วเพราะชาติที่แล้วอาตมายังไม่ทันขอยืมเงินใครเนื่องจากตายเสียก่อน ดูเหมือนจะตายตอนอายุสักสามสี่ขวบนี่แหละ เป็นอะไรตายครับ ตกน้ำตายคือบ้านอาตมาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วพี่เลี้ยงเขาเผลออาตมาลงไปเล่นที่ท่าน้ำก็เลยตกน้ำตายนี่โยมห้ามเอาไปเล่าให้ใครฟังนะอาตมายังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเรื่องตกน้ำตายน่ะ การปฏิบัติกรรมฐานมีประโยชน์ตรงนี้แหละคือทำให้ระลึกถึงกรรมเก่าได้ จะได้ใช้ใช้ให้หมดไปเสีย ทุกคนก็มีกรรมด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าโยมหรืออาตมาหรือใครๆ แล้วหลวงพ่อบอกเจ๊คนนั้นหรือเปล่าครับ ไม่ได้บอกอย่างที่เล่าให้โยมฟังหรอกหลังจากนั้นอีกเดือนหนึ่งแกก็มาที่วัด อาตมาก็แกล้งถามแกว่า เจ๊อาตมาเคยเป็นหนี้เป็นสินเจ๊แล้วลืมใช้บ้างหรือเปล่า ลองนึกดูซิ แกก็นึกอยู่นานแล้วก็บอกว่าไม่ได้เป็น อาตมาก็ถามว่าถ้าเกิดเป็นตั้งแต่ชาติก่อนๆล่ะ อาตมาจะใช้ให้ชาตินี้เอาไหม จะได้หมดหนี้กัน แกก็ว่าเอาเถอะฉันยกให้ถ้าเป็นหนี้ตั้งแต่ชาติก่อนๆฉันยกให้หลวงพ่อ อาตมาก็ย้ำว่าจริงๆนะอย่าพูดเล่นนะ แกก็รับปากรับคำซึ่งก็แปลว่าแกอโหสิให้ อาตมาก็เลยบอกว่าที่แกยืมอาตมาเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนอาตมาก็ยกให้เหมือนกัน แกก็นึกขึ้นได้แล้วบอกจะใช้คืนอาตมาไม่ยอมรับคืนเพราะที่ยืมแกมาถ้าคิดเป็นเงินในชาตินี้ก็คงตกสองแสนบาททั้งต้นทั้งดอกซึ่งถ้าแกเกิดจะเอาคืนก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนมาให้ หลวงพ่อก็ได้กำไรสิครับ อย่างนั้นน่ะสิอาตมาถึงเตือนโยมว่าอย่าเที่ยวพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังเดี๋ยวเขาจะตำหนิเอาว่าหลวงพ่อเจริญค้ากำไรเกินควร แล้วท่านก็หัวเราะอาจารย์ชิดพลอยหัวเราะไปด้วย นานนักหนาแล้วที่เขาไม่ได้หัวเราะอย่างมีความสุขเช่นค่ำคืนนี้